แชร์ไปไหนครับ แชร์ไปหาพ่อไงสัตว์ลุงลุงยายเขียวมายัง ยายเขียวติดคุกหัวโตไอสัตว์มีกระทิงไหมมีไอสัตว์มึงมาดูเลยไอ้เหี้ยมีกระทิงมีควายธนูมีทุกอย่างไอสัตว์เอาเนื้อสองโลไอสัตว์พ่องตายเหี้ยกูไม่ได้ขายเนื้อไอหน้าหีสรุปไปประกันตัวยายเขียวยังปล่อยแม่งติดคุกหัวโตไอสัตว์ลุงขี้วัวทำอะไรได้มั่งเอาไว้มึงแดกไอสัตว์สวัสดีครับพ่อหนุ่มผมยาวหัวขาวหน้าหีพ่องตายแมวเมซอนไอสัตว์เพิ่งเคยเข้ามาดูไลฟ์สดครับเพิ่งเคยไม่ใช่ผอพึ่งพอพานอีฮาพิมพ์มาใหม่ลุงคือไอดอลของผมไอเบียร์ไอหน้าหีไอสิ่งที่เฮียนี่มึงชอบจังเฮียเบียร์ขอบคุณสำหรับเงินเยียวยาครับกูไม่เคยให้ไอสัตว์กูลุงโทนี่กูไม่ใช่ลุงตู่ไอหน้าหีลุงซี่ควายให้ดูหน่อยพาพ่อออกมาซี่ไอสัตว์วัวหรือหมาครับแมมมอสนะไอสัตว์อยู่ข้างหลังเนี่ยได้ยังครับส้มตำสุรศักดิ์มึงสั่งส้มตำตั้งแต่ตอนไหนไอสัตว์แดกปลาหมึกก่อนไอเฮียเนี่ยปลาหมึกเนี่ยไอหน้าหีลุงขอดูหีวัวหน่อยดูหีกูเนี่ยเนี่ยหีกูเนี่ยลุงสรุปใครฆ่าน้องชมพู่มึงอะฆ่าไอสัตว์ลุงหล่อมากผมขาวจังขาวและหนักหัวเหมือนไอ้หน้าหีขาวก็หัวกูลุงประมูลวัวเริ่มต้นที่ไหนไม่ได้ประมูลที่อะไรทั้งนั้นแหละแฝดลุงเหรอครับเหมือนกันเลยพ่องตายสวัสดีทุกคนและช้างล่ะครับตัวขาวๆอ่ะช้างไอ้เหี้ยเนี่ยลุงไอ้แจ็คไหนยังมึงอยากแดกขี้ไปไหนสัตว์เลี้ยงวัวแต่ขายมาใช่เปล่าลุงขายหีได้ยังครับส้มตำสุรศักดิ์มึงกูไม่ได้ขายส้มตำไอ้หน้าหีลุงลุงหัวขาวมีขาวด้วยหัวขาวหัวขาวเขาเรียกว่าสีขาวไอ้สัตว์วัวหัวขาวนี่กูไอ้หน้าหีวัวใส่ถ่านกี่ก้อนวัวบ้านพ่อใส่ถ่านไรสัตว์มันแดกหญ้าไอ้หน้าหีวัวมีหูไหมครับวัวบ้านพ่อไรสัตว์ไม่มีหูวัวมันก็มีหูทุกตัวไอ้หน้าหีลุงมีวัวพันบางแก้วไหมครับบางแก้วนั่นมันหมาไอ้หน้าหีอันนี้วัวแดกหญ้าหรือยังลุงมึงมาแดกพร้อมกูมาไอ้สัตว์มามาสวัสดีครับเพื่อนพ่อมาดูหีวัวก่อนอันดับแรก ลุงใส่ถุงยางให้ดูด้วยเดี๋ยวกูใส่ให้ดูวันนี้นะ ไอ้พวกที่แบบไม่ใส่ถุงนะไอ้สัตว์เวลาเย็ดกันแล้วขอเอ็ดแดกไอ้สัตว์ รีบเข้ามาดูกูจะรีบขายของแล้วกูจะไปแดกเหล้า เย็ดหีเมียลุงเหรอเย็ดหีแม่มึงไอ้สัตว์ หลังฟาร์มต้นใบกระท่อมไหมครับไม่มีต้นใบกระท่อมไอ้เหี้ย เดี๋ยวตำรวจก็ทัวร์ลงกูอีกไอ้หน้าหี ข้างหลังวัว ข้างหน้าควายไอ้สัตว์มึงว่ากูควายเหี้ย รับผสมพันธุ์หมาไหมครับ มึงไปผสมเองไปไอสัตว์ไปลุงลุงขอดูรอยสักหน่อยเดี๋ยวค่อยดู มีแชมพูปิดผมขายปิดอ่ามีแชมพูปิดผมขาวขายไหมครับไอสัตว์แชมพูปิดผมขาวประชดกูจังนะพวกมึงเนี่ย แกล้งอ้วนหรือว่าอ้วนจริงๆครับลุงไอสัตว์กูอ้วนอ้วนหนักหัวพ่องเลยไอ้หน้าหี เลียหีวัวให้ดูหน่อยมึงมาเลียเอง ต้มไหมครับ ลุงลุงมีน้ำท่อมไหมน้ำท่อมมีแต่ตีนกูน่ะ น้ำล้างตีนกูน่ะเอาไหมไอ้สัตว์แดกน้ำล้างตีนกูไอ้พวกที่ชอบแดกน้ำกระท่อมนะไอ้เหี้ย มึงลองมาแดกน้ำตีนกูไหมไอ้สัตว์ อันไหนไม่ดีพวกมึงก็เล่นกันจังทำกันจังไอ้หน้าหี ลุงย้อมผมที่ไหนมาครับหัวกูงอกไอ้สัตว์หัวกูงอกไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจับหีวัวให้ดูมาเร็วๆค่าตัวห้าร้อยหรือเปล่าค่าตัวอะไรห้าร้อยหน้าหี ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ไอ้ก้าวกูลุงโทนี่ ลุงกู้ตังหน่อย กูไม่ได้ปล่อยเงินกู้ไอ้หน้าหี สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮแจ็คแป๊บแตกนะไอ้เหี้ย ลุงมีไข่วัวขายไหมไม่ได้ไข่กู้เอาเปล่า ลุงลุงขี่วัวให้ดูหน่อย ย้อมผมมาเหรอครับ ลุงขอหางวัวไปต้มแซ่บหน่อยสำหรับวันนี้นะใครที่เข้ามาแล้วนะครับบอกเลยนะว่าสำหรับพวกที่เสร็จไวมันมีถุงยางชนิดหนึ่งที่ทำให้มึงเสร็จช้าและผู้หญิงคนไหนที่แม่งตายด้านอีสัตว์นะหีมึงแบบ ด้านชาแล้วอ่ะโดนเย็ดบ่อยอีเหี้ยคือแบบ อ่าหีตายด้านอ่ะมึงเข้าใจป่ะมันจะมีแบบถุงยางที่เพิ่มความเสียวได้มึงเข้าใจไหมเดี๋ยวกูจะทำให้ดูกูจะให้ดูนะเออนะ ลูกลุงตัวไหนครับลูกกูทุกตัวเย็ดเองทุกตัววัวที่ฟาร์ม เมื่อไหร่จะกลับไทยครับอยู่เรือมันตั้งไอสัตว์เมื่อไหร่จะกลับไทยก็มา ลุงลุงวัวตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าที่มึงเห็นเนี่ย ไอ้หน้าหนี ใครเข้ามาฟาร์มกูอยากมาเที่ยวไอสัตว์มานะแดกหญ้าแดกฟางไอสัตว์ไม่มีข้าวให้แดกมากินหญ้ากับวัวกับควายกู แจกวัวหน่อยครับมีแพะไหมจ๊ะ กูเลี้ยงวัวมึงจะมาถามหาแพะหาพ่อมึงเหรอ เลี้ยงอย่างนึงถามหาอย่างนึงโคตรพอมึงไง ลุงลุงขอดูหู วัวหน่อยจะย่างไอสัตว์มึงจะมาย่างหูวัวนะขอบคุณครับสำหรับ อ่าสำหรับเดือนละห้าพันกูลุงโทนี่กูไม่ใช่ลุงตู่กูไม่เคยแจกห้าพันในหน้าหี ชักเบ้าให้ดูหน่อยชักเบ้าให้ดูก็มา กินผัดเผ็ดกบค่ะลุง อ่าแจกอะไรครับแจกส้นตีนไหนเหี้ยใครกดไลค์แจกส้นตีน ใครอยากได้แชร์ให้กูด้วยหน้าหีเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไปจูงแขนพ่อแขนแม่มานั่งดูด้วย เดี๋ยวจะมาดงดาดามงดราม่าอีกไอ้เหี้ยมีลูกแพ้ไหมจ๊ะก็กูบอกแล้วกูทำฟาร์มวัวกูไม่ได้ทำฟาร์มแพ้อีหา
อีห่า
วาย ไดโนเสาร์ตัวละกี่บาทครับ ไดโนเสาร์ตัวละห้าร้อย มีไดโนเสาร์มียูนิคอร์น ที่ฟาร์มกูมีปลาฉลามมีม้าน้ำ เออ มีม้าน้ำมียูนิคอร์นมีโลมา dolphin dolphin ไอ้หน้าหีลุงขอกบ กินยี่สิบโลมึงเป็นปอบไรสัตว์มึงจะมาแดกกบเนี่ยไก่ชนตัวเท่าไหร่ครับไม่มีไก่ชนที่ฟาร์มกูไม่มีไก่ชนไอ้หน้าหี หิวข้าวจังครับ หิวข้าวแล้วมึงมาบอกกูทำเหี้ยอะไรล่ะ หิวทุเรียนหิวทุเรียนแดกตีนกูไหมไอ้เหี้ยฮะ ลุงเลียหีวัวให้ดูหน่อยมึงมาเลียเองไอ้สัตว์มึงมาเลียเอง ลุงบินให้ดูหน่อย ไอ้สัตว์เอ้ย ลุงบอกยายเขียวให้กลับบ้านหน่อยครับ มีคนแคะไหมครับมีคนแคะทั้งเจ็ดมีสโนไวท์ ที่ฟาร์มกูเข้ามาดู โอ้ย มีสโนไวท์แล้วก็มีคนแคะทั้งเจ็ดเข้ามาดู นะ เออ กูเลี้ยงไว้อยู่ในคอกกับคนแคะไอ้หน้าหี ช้างตัวเท่าไหร่ครับช้างตัวละสองหมื่น ตอนนี้กำลังเริ่มผสมพันธุ์ เอาไดโนเสาร์ผสมกับช้าง ใครอยากมาดูเข้ามาดูที่ฟาร์มกูไอ้หน้าหี เป็นไลฟ์สดถุงยางอนามัย นะเออสำหรับใครที่ไอสัตว์เสร็จเร็วมึงมาเอาถุงยางตัวนี้ ไปใช้เดี๋ยวกูจะบอกราคา ไอ้หน้าหีตัวไหนสัตว์เสร็จไวไปตีกะหรี่สิบนาทีเสร็จไอ้เหี้ยเสียเงินซื้อชักเป้าอยู่บ้านในหน้าหี ที่ฟาร์มลุงมีเซเว่นอีเลฟเว่นที่ฟาร์มกูมีเซเว่นด้วย พารากอนกำลังจะมาสร้างที่นี่สาขาสอง เออเดอะมอลล์มีอยู่แปดจุด โลตัสก็มี มึงอยากมาฟาร์มกูมึงมาเลยมีทุกอย่างให้เลือกสรรในหน้าหี นะสนใจครับวัวพันธุ์ชิสุวัวพันธุ์ชิสุบ้านพ่อเหรอไอ้เหี้ย มีแต่หมาไอ้หน้าหี ช้างตัวละสองแสนหมาตัวเท่าไหร่ครับหมาตัวละยี่สิบบาท มึงจะเอากี่ขา อวยพรแจ็คหน่อยครับให้ตายไวๆไอ้สัตว์ น้ำลายเก็บด้วยครับ บ้านผมห้าสิบบ้านกูยี่สิบ แพ้อยู่ไหนลุงก็บอกแล้วฟาร์มวัวฟาร์มวัวมึงจะเอาแพ้มาจากไหน แม็กพร้อมยังขอบสิบเจ็ดราคาเท่าไหร่โอ้ย มึงเห็นกูไลฟ์ขายแม็กหรือล้อยางหรือไอ้หน้าเหี้ย ปีนต้นไม้หน่อยปีนไปหาพ่อเลยเหี้ย ให้กูปีนต้นไม้เนี่ย แค่นี้ยังพิสดารไม่พอหรือไง ทำสีผมร้านไหนครับขาวดี มีนกเพนกวินไหมครับมีนกเพนกวิน นะ เออมีอูฐ มียีราฟที่ฟาร์มกู เอออยากดูอะไร ขอหินที่ฟาร์มลุงหน่อยครับ หินอะไรหินลูกรังอ่ะเยอะแยะมาเอา สีผมสวยจังรีวิวแดกหญ้าหน่อยลุง มึงมาแดกเองไอสัตว์มึงมาแดกเอง มึงมาแดกเองเลย ลุงลุงยายเขียวบ้านแกอยู่ติดสามแยกใช่ไหมยายเขียวกำลังจะมาอยู่กับกูแล้วกูไปประกันตัวออกมา วัวสามขามีไหมครับลุง วัวบ้านพ่อมีสามขาอะไรไอ้เหี้ย ลุงลุงเก็บคนแก่คนนี้หน่อยพูดเยอะไอสัตว์เก็บคนแก่มึงจะมาเก็บกูได้ไงรีวิวหีควายหน่อยโอ้ย หมีแพนด้าตัวกี่บาทแพนด้าตัวละสามสิบเก้าบาทกำลังแดกยอดไผ่อยู่หลังฟาร์ม มาดูได้ รีวิวกินอาหารหมาหน่อยครับ กูแดกข้าวมึงยังให้กูแดกอาหารหมาอีกไอ้หน้าเหี้ย วัวหนึ่งตัวมีสี่ขาถ้าวัว เก้าขาถ้าวัว เก้าขามีกี่ตัว วัวมันก็เก้าขาทุกตัวแหละไอ้สัตว์ แดงเอาอย่าแดงอีกแล้ว มึงสร้างตัวละครใหม่ให้กูอยู่เรื่อยๆแค่ยายเขียวนี่กูก็ยังตามหาไม่เจอไอ้หน้าเหี้ย รีวิวหีหน่อยไอ้สัตว์ มีแมวมีแมวน้ำ มีแมมมอส มีหมีแพนด้า ที่ฟาร์มกูเข้ามาดู ยูนิคอร์นกำลังออกลูก เออ คนแคระทั้งเจ็ดอยู่อีกกรงหนึ่งสโนไวท์กำลังจะฟื้นรีบมาดูก่อนที่สโนไวท์จะฟื้น ทำผมร้านไหนลุง แมวน้ำตัวเท่าไหร่แมวน้ำเก้าสิบเก้าบาท มีต้มไหมครับตลกดีตลกมึงก็หัวเราะแล้วก็แชร์ไอ้หน้าเหี้ย เสียงกูจะไม่มีแล้วเนี่ยกูรับไลฟ์สดทุกวันเนี่ยเห็นใจกูบ้างไหม กูต้องมาด่าพวกมึง รีวิวไดโนเสาร์หน่อยค่ะไดโนเสาร์มันกำลังนอนอยู่ห่มผ้า กินเหล็กให้ดูหน่อยโอ้ย กินเหล็กเหี้ยอะไรของมึงอีก แดกหญ้าให้ดูหน่อยลุง ขอดูไดโนเสาร์หน่อยค่ะไดโนเสาร์กำลังนอนหลับ กูห่มผ้าให้เมื่อกี้นี้ มียุงพันเบคอนไหมคะ ยุงพันเบคอนก็มามึงจะไปย่างแดกเลยอีเหี้ย รีวิวไข่ซันหน่อย มีหอยแครงขายไหมครับหอยแครงหอยแมงภู่ มึงถามหาพ่อมึงเหรอไอสัตว์ฮะ รักลุงนะครับลุงตู่กูลุงโทนี่ ไอ้หน้าหีไม่ใช่ลุงตู่ รีวิวด้วยหน่อยที่ไร่ไม่มีอะไรที่ไร่ไม่มีอะไรบ้าง มีทุกอย่างห้างสรรพสินค้าอยู่ลุงโทนี่ฟาร์มสยามพารากอนสาขาสองอยู่ที่นี่เดอะมอลล์มีทั้งหมดแปดสาขาอยู่ฟาร์มลุงโทนี่เซเว่นมีอยู่สามสิบที่ มีปลาฉลามไหมครับก็กูบอกแล้วปลาฉลามออกลูกเป็นแมวที่นี่ มันกำลังจะออกลูก อ่าพักหายใจบ้างก็ได้นะลุงผมเป็นห่วงมันกูจะตายเพราะพวกมึงนี่แหละอีหน้าหี คนละหนึ่งแชร์เก้าบาทเหรอลุงกระตุกจังไอสัตว์นี่เด็ดกูอย่างดีเลยไอสัตว์ทีบอร์ดแบนนี่มึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยทีบอร์ดแบนมึงเห็นไหมเนี่ยกูอยู่ใกล้เน็ตด้วย รีวิวยาย้อมผมงอกหน่อยครับ รีวิวแมวน้ำ หัวขาวหน่อยไอสัตว์ ไดโนเสาร์ตัวละกี่บาทกูบอกไปแล้วไอ้เหี้ยไดโนเสาร์ ไอ้หน้าเหี้ย ผมติดตามตั้งแต่เป็นทหารจนมาเป็นนายกผมก็ยังติดตามอยู่โอ้ย พวกมึงทำไมปั่นกูจังไอ้หน้าเหี้ย สำหรับผู้หญิง ซื้อไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่เอามะเขือยาวยัดหีเลย นะ เอาถุงยางสวมด้วย ป้องกันเชื้อโรค อมให้ดูหน่อยลุงโอ้ยอมพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ บอกเข้ามาในเพจเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ